สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม FC รวมถึงน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้ตะปองก็มาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำบ้านป่าแดงนะครับ ก็ช่วงเย็นครับโอ้ย นานเน่เลย <laughs> ก็จะมีโอกาสได้มานะครับผมที่นี่ก็ ตอนนี้5 โมงกว่าไปแล้วครับ ช่วงเย็นอีกแล้วครับผม ก็วันนี้ตะปองก็เอาชิงหลิวมาเหมือนเดิมนะครับโอ้โห น้ำ ลดระดับไปไม่จางต่างจากที่อื่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างชำนาคหรือว่าที่บึงนะครับ ผมตอนนี้ก็ น้ำลดลงทุกที่เลยนะครับ อากาศแรง เริ่มมาแล้วนะครับ ผม หน้าทางเข้านั่นก็มีป้อมที่ว่า ใครเข้าป่าหรืออะไรก็ต้องมีใบอนุญาตนะครับ ช่วงนี้ ส่วนเราตกปลาก็ ไม่เป็นไรครับเห็นกันอยู่ครับอุปกรณ์ เดี๋ยวไง ตะปองขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าชิงหลิววันนี้ จะมีผลงานหรือไม่นะครับ ช่วงเย็นๆรอติดตามกันครับผม ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็5 โมงจะ 20แล้วนะครับโอ้ยเวลา ผ่านไปรวดเร็วอีกแล้ว ก็เดี๋ยวเริ่ม ตกกันเลยนะครับ ก็เหยื่อก็ตะปองทำมาเองนะครับผม เหยื่อตกชิงหลิวนี่ตะปองก็เคยทำ คลิปให้ดูไปแล้วนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้ครับ น่าจะเป็นที่ตกอยู่ ที่บึงล้มนะครับผม ตอนนั้น โอเคครับผมมาลุยกันครับ อย่างที่รู้นะครับผมหมายที่นี่ก็เป็น ปลานิลล้วนเลยนะครับผมจะโดนไซโบโบมั้งหรือไม่กัน รอติดตามรับชมกันครับหรือว่า จะมีปลาเข้าหรือไม่ แต่ว่าก็มีฝูงลูกปลานะครับเมื่อกี้นี่ ตอนโปรยเหยื่อบอมเหยื่อทิ้งไว้นี่เข้ามาโห ฝูงเบิ่มเลยครับผม ไม้แรกลงไปเรียบร้อย เดี๋ยวรอติดตามกันครับผม มีเม็ดขึ้นนะครับไม่รู้ว่าปลาอะไร น่าจะไม่ใช่ปลานิลนะครับมันพุดหลายเม็ดมาก มีเข้ามาแล้วครับ ก็ส่วนมากจะปั้นนิ่มเลยนะครับนวดนิ่มเลย ก็ ลืมเอามุ้งดักกุ้งมามั่งสักหลังสองหลังก็จะดีนะครับเผื่อดักกุ้งไว้แล้วเอามาเกี่ยวตกนะครับผม ลืมสนิทเลยรีบครับ ก็ ล่าสุดที่มาที่หายไปเลยนี่เพราะว่า มาแล้วรถเสียนะครับผม แล้วมันไกลครับ ลำบากคน เขามาตามนะครับผม เริ่มมีอาการนะครับ กินเบาๆครับผม โดนแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับปลานิลแต้มแรก ไซส์เล็กครับผมเดี๋ยวเก็บไว้ เป็นขวัญถุงก่อนนะครับผม มาแล้วครับแต้มแรกมันๆเต็มปากเลยครับ อุปกรณ์ตะปองก็ยังใช้เป็นชุดเดิมสายเดิมนะครับผม 3.6 ครับ แล้วก็สองตะขอนะครับผม ไม้ตาย ไป ลุยต่อครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เอ้ย เอ้ย ยัง โอ้โห ค่อยๆลงเลยครับผม ตามต่อครับ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ยังครับ โอ้โห ติด อุ้ย ติดตะเก็ด <laughs> โอ้โห นี่ครับ ติดมาตะเก็ดครับ เฮ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้ว เอานะ เอ๊ะ โอ้ย เอาละครับผม ตอนนี้เริ่มรัวแล้วนะครับ ไปวัดไม่โดนนะครับผม ร้อนเลยนะครับผม ลงไปเอาแล้วครับ ไหนวะนะ โอ้โห กินเนียนมากครับ ค่อยๆดึงลง ดึงลง มีไซส์ขึ้นมาแล้วนะครับผม เอาละ เอาละ โอ้โห ไปกินแบบนั้น ไซส์ดีครับผม เริ่มมาแล้ว โอ้ เริ่มมีไซส์ดีๆเข้ามาแล้วครับนี่ เต็มปาก สุดยอด โอ้โห ต้องรอกระจังหวะนะครับผม เดี๋ยว อ้าวสายดีๆเริ่มเข้าแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผม ลุ้นกันต่อครับ เพลินครับแบบนี้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอีกแล้วครับ มันจะกินนานน้อยนะครับผมท่านผู้ชม บางทีก็ลงก็ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงนะครับรอจังหวะ นี่ไง มาอีกแล้วอุ้ยไซส์ดีเลย อุ้ยไซส์นี้กำลังเข้าเลยครับผม เริ่มไซส์ดีแล้ว <laughs> เป็นไงเต็มปาก โอ้โห ไม่เสียเที่ยวที่นานที่เข้ามานะครับตอนนี้โดนทุกไม้แล้วครับท่านผู้ชม ว้าว ดีนะครับตัดสินใจมาวันนี้ เสียงเข้ามา รถเราไม่ใช่รถไม้นะครับ <laughs> มันรถเก๋าวิ่งทางไกลก็ลำบากหน่อย มอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ห้าง เริ่มมีกำลังใจนะครับท่านผู้ชมอ่ะลุยต่อครับ คือต้องรอจังหวะเลยนะครับผมบางทีมันลงไปแล้วยัง ปล่อยขึ้นมาอีก เอาละครับนะเริ่มไปแล้วไปแล้วครับ อุ้ย พลาดครับผม หายเซฟ โอเคน้อยนะครับช่วงนี้ เห็นตัวแรกนี่ตกใจเลย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับ ธรรมชาตินะครับผมกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้นะครับ ไปลุยต่อ โดนครับผมโอ้วิ่งปื๊ดเลยมา นี่ แต้มไซส์ดีมาอีกแล้วครับผม ต้องโยนหนีจุดเดิมนะครับตะกี้นี่ โอ้ยอะไรวะ นะครับ โอ้ยไม่โดนว่ะ ปลาช่อนขึ้นยุดริมนี่ โอ้ยหลากหลายพันปลาจริงๆนะครับผมอ๋อเขาดักกุ้งก็ดักนะครับตรงโน้นนะ น่าจะเป็นเจ้าของห้างนะครับ อ่ะลุยครับ เอาอีกแล้วครับผม เอาแล้วครับ โยกเบาๆแล้วครับ โอ้ย โอ้ย ถอน ถอนไง อุ้ย หวีด ไม่โดน โอ้โห ถอนสองไม้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาซูมดูอาการทุ่นกันบ้างนะครับท่านผู้ชม อ่ะ มาครับ ติดตามรับชมต่อครับ 5 โมง 40 กว่านาทีแล้วนะครับ มาตามต่อครับผม เราลองมาซูมทุ่นดูกันมั่งนะครับผม จะเป็นยังไง หืม ไปแล้ว โอ้โห มัวแต่ซูม หาทุ่นไม่เจอ โอ้โห เห็นทุ่นอีกทีไปแล้วอะ อ่ะ เฮ้ย ได้ไง โอ้ โยกขึ้นโยกลงเลยนะครับผม โดนวะ นี่ ไซส์ดีเลย อีกตัวครับผม โอ้ย กินทอนนะครับ เดี๋ยว โอ้ย โอ้โห ปลานี่ โอ้ย โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ปลาช่อนยังดัง เฮ้ย ยัง โอ้ย อะไรวะนะ เอา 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 เอาแล้ว โอ้โห ตอนซูมปุ๊บ เริ่มกินไวเลยว่ะ โอ้โห ดูครับผม ลงปุ๊บกินปั๊บนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ไมยราบนะครับ ดงไมยราบซ้ายมือนี่ น่าจะปลาช่อนนะครับ ขึ้นกินปลาอะไรก็ไม่รู้นะ ยังดัง น่าจะเป็นพวกลูกปลานิลนะครับ ที่มันไปแอบอยู่ ชะโดไม่รู้ว่ามีหรือไม่นะครับที่นี่ แต่ปลาช่อนมีแน่นอน นี่ไง ปุ่มมันเหรอ โอ้โห ดูครับ ลงปุ๊บ ทุ่นยังไม่ทันจะตั้งดีเลย ลากก็ลุยก็ลุยแล้ว เฮ้ย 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 เป็นไง เอาไง โดนครับ นี่ มาอีกหนึ่งครับผม ไซส์ดีเลย <laughs> มาครับผม ลุยต่อเรื่อยๆแล้วครับ ช่วงเย็นมาแล้วเรื่อยๆ โอ้ย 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 หลวด หลุด หลุดยังไม่ได้อภัยท่านผู้ชม โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย ยัง ที่ทอน เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ไง เฮ้ย ทอน เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โห รุ่นนี้เอง จิ๋วครับ เรียบร้อยแล้วกัน ตามกันต่อครับผม เย็นย่ำลงไปเรื่อยๆ นะครับ เวลานี้ ก็ยังพอมีแสงนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว โอ้ วิ่ง วิ่ง นี่ไง <laughs> มาอีกหนึ่งครับผม ลุ้นกันต่อครับผม เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ไง นี่ ลอย โดน วาย มันจะปรับกล้อง <laughs> โอ้โห กินวืดไปเลยครับตานี้ ยังเร็ว เอาแล้วนะครับนะ ไปอีกแล้ววะ โดนด้วย เป็นไง กินแบบเนียนๆ นะครับผม เราก็วัดเนียนๆ เอาละครับ เฮ้ย เฮ้ย ยัง ยังครับ ยัง ดอก โอ้ย หลุด ตามต่อ เอาอีกแล้วครับ ช่วงเย็นเอาไวยิ่งกว่าเดิมนะครับ นู่น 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 เอา เอายังวะ อุ้ย อุ้ย ตึง ปิว ปิว ไซส์ดี <laughs> โอ้โห รอจังหวะนานมาก นะครับผม ลุยกันต่อ โอ้โห เสียงปลาช่อนข้างหน้าครับ เอ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว อื้อหือ หาเพาะเลย 6 โมง 7 นาทีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ เรามาลุ้นกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับ สัก 10 นาที ค่อยๆไปอีกแล้วครับนะ ยังครับ ยังเห็นทุ่นปลายแดงๆอยู่ครับผม ปลากำลังกินดีเลยนะครับ ช่วงเย็นนี่ อ้าว เงียบไปเลยหรือไง โอ้โห โดน นี่ ไปอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ยัง เห็นปลายทุ่นไล่ๆ โอ้โห ไปอีกแล้ว โดน นี่ โอ้โห เล็กเลยครับ ปล่อย เฮ้ย เฮ้ย ถอนนิด นิด มีอาการแต่ก็ลงเลยนะครับ ช่วงเย็นนี่ นั่น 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 โอ้โห เฮ้ย ปลาทู ปลาทูครับ ปลาทู <laughs> เออ เดี๋ยวตัวเล็กปล่อย เออ แจ๋วว่ะ จวดหายไปเลยอะ เฮ้ย ไปแล้ว ยังครับผม ยังไม่มิด ใกล้แล้ว เฮ้ย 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 หายแซบ ไม่โดน รุนแรง รุนแรง ยกขึ้นแรง ยกลงแรง นี่ไง <laughs> เอาจนได้ มีโยกเบาๆ อีกแล้วครับผม ไปแล้วครับ ค่อยไปวะ เอายัง เอายัง โดน นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับผม 6 โมง 20 เกือบละ เกือบ 20 ละ เก็บอุปกรณ์ก่อนครับผม มาดูผลงานกัน ก็มาครับผมท่านผู้ชมครับ ก็ตาปองก็ตกชิงหลิวนะครับ ที่นี่ใช้เวลาไปชั่วโมงนึงโดยประมาณนะครับผม ก็จะเตรียมอุปกรณ์เสร็จก็จะนั่งนะครับ มีเวลาแค่นั้นจริงๆ ครับผม โอ้โห ผลประกอบการถือว่าโอเคเลยนะครับ เข้ากินรัวๆ เลยนะครับนี่ ก็ไซส์ดีๆ ก็ 3 นิ้วประมาณนี้นะครับ 3-4 นิ้ว ก็ไซส์เล็กก็มีปะปนกันไปนะครับ นานได้มาถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับหมายนี้ครับ ก็คืออ่างบ้านป่าแดง ตำบลดงประคำ พรหมพิราม พิษณุโลกนะครับผม ก็นานๆ ได้มีโอกาสมาทีก็แจ๋วเลยครับ ส่วนตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นถ้ามีโอกาสอีกก็จะมาอีกนะครับ พยายามมาอีก ถึงจะไกลก็ค่อยๆ มาแล้วกันนะครับผม อ่ะ ไงแล้วก็ฝากผลงานอันนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้าๆ ทุกท่านนะครับผม นี่ประมาณนี้ครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม มีอะไรก็ติดตามมาแล้วก็ติชมกันได้นะครับ ก็เอาไว้ปรับปรุงแก้ไขเป็นแนวทางในการตกปลาหากินของเราต่อไปนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ตาปองไม่ใช่มืออาชีพด้านการตกปลานะครับ ก็พอตกแล้วได้ตัวก็ถือว่าโอเคครับผม ไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ